It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ C สอง นะคะ ก็รอบนี้มาจัด Caishen Wins หรืออาแปะนะคะ รอบนี้ก็มาจัดในช่วง bonus time รอบเย็นนะคะ รอบที่แล้วก็คือรอบบ่ายก็จัดไปแล้ว รอบนี้ก็จัดต่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มแลกเทคนิคแล้วก็กลุ่มแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็เมนแรกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็รอบเย็นเลย ก็รอบนี้คือทุน หนึ่งพันแปดสิบแปด นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคน ขออนุญาตซื้อเบ็ดสิบก่อนนะคะ ก็คือแบบ ซื้อเลยง่ายๆทุกคน คือไม่อยากหมุนอะไรแล้ว แต่ก็คือเราซื้อในเบ็ดต่ำๆก่อนนะคะ ทุกคน อย่าไปเบ็ดยี่สิบก่อน ก็เรื่อยๆอ่ะ ประมาณเบ็ดสิบก่อน เบ็ดห้าก่อนก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร ดูเชิง ดูแบบ ดูว่ามันตกหลุมดำหรือเปล่า ก็คือถ้าซื้อรอบแรกแล้วตกหลุมดำอ่ะ รอบสองอาจจะได้ต่อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อรอบแรกรอบสองนะคะ ก็คือมันไม่ตกหลุมดำ แต่รอบสามมีสิทธิ์ที่จะตกหลุมดำนะคะทุกคน โอ้โห เสียวมาก โอเค ก็เหมือนเดิมนะคะ รอบนี้เราก็เล่นในช่วง bonus time นะคะ ขออภัยในเสียงรอบข้างด้วยนะคะ ได้อยู่นะทุกคนดู ได้อยู่นะ โอเค ยี่สิบดู ยี่สิบได้ไหม โอ้โห ยังได้อยู่ทุกคน ไปเราขอสิบสี่ ยี่สิบแล้วกันเนาะ ตัวคูณเยอะกว่าเดิมเลยอะ เออ แต่ว่าตัวหมุนแค่น้อยเอง แต่ไม่รู้ว่าตัวคูณเยอะแบบนี้แล้วจะ จะ จะ จะจ่ายหรือเปล่านะคะ โอ้โห ทุกคน นี่ขนาดตัวคูณยี่สิบเลยนะ เออ นี่ตัวคูณยี่สิบจ่ายมาแค่หกสิบเอง ใจร้ายไปไหม เออ ใจร้ายไปหรือเปล่า โอ้โห ทุกคนคือเบสยี่สิบแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ขออภัยทุกคนคูณยี่สิบ นี่ขนาดคูณยี่สิบนะ มันจ่ายมาเท่านี้เอง อะไรจะขนาดนั้นหนู โอ้โห ทุกคนเอาตะ เอาสิ เอาเป็นว่าเราขอไม่เล่นเบสคูณยี่สิบเลยละกัน รู้สึกว่าตัวคูณเยอะมันจะไม่จ่ายอ่ะ อืม อันนี้จริงเลยนะ ตัวคูณเยอะมันจะไม่จ่ายเลย งั้นเราขอกลับไปเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอบต่อไปก็คือ คูณน้อยๆ สิบสี่ สิบหก อะไรประมาณนั้นเลย อันนั้นน่ะที่คือเบสิกเลยนะ ที่เราเล่นแล้วก็คือแตกตลอดเลยนะ สิบสี่ สิบหก สิบแปด นะคะ อือหือ ดูมันเพิ่งมาจ่ายเอง โอเคมารางวัลอะไรเมกาหรือเปล่าหรือว่าซุปเปอร์ก้อนโต อะไร อะไรจ๊ะ โอเค ซุปเปอร์นะคะ ห้าร้อย ก็มันมาจ่ายแค่รอบ รอบล่าสุด เอ้ย รอบสุดท้ายเลยอ่ะ อืม ก็ถือว่ากำไรไม่ได้เยอะเลยนะ เพราะว่าตัวคูณยี่สิบเลยนะ เออ ดูมันจ่ายมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เองจ้ะ ก็เราก็ขอเหมือนเดิมเนาะ อนุญาต ขออนุญาตไปต่อแล้วกันเนาะนะคะ ก็ขอเบสสิบนี่แหละ คือไปเบสยี่สิบไม่ได้ก่อนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าหมั่นไส้หรือว่าแบบหัวเสียจริงๆทุกคนเราไปเบสยี่สิบเลยนะ แบบเออ เอา ไหนๆมันไม่จ่ายแล้วก็เอาให้หมดตัวเลยอะ แต่ทุกคนอย่าหาทำตามนะคะ แบบนั้นคือโลภมากหรือไม่ก็แบบ เออ เก็บทุนไว้ดีกว่า ก็เหมือนเดิมรอบนี้เราก็มาจัดในช่วง bonus time นะคะ ก็รอบเย็นเลย ก็คือเมื่อกี้เมื่อตอนบ่ายเรา โอ้โห เอาไง เสีย ไป สุดๆเลยละกัน ไหนๆก็มาแล้วก็มาให้สุดเลยละกัน คือแค่จะบอกว่ารอบบ่ายมันก็รู้สึกหน่วงๆแข็งๆแล้วอะทุกคน เออ รู้สึกหน่วงๆแข็งๆแล้วอะ เราก็เลยมาจัดรอบเย็นดู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วคือได้กำไรมาไม่เยอะเลยอะ อืม ไหนๆก็มารอบเย็นแล้วก็ขอปังปุงปังปังปุงปุงปีปีอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ เออ ลิ้นพันแล้วอะ ขอแบบหนักๆได้ไหม ขอแบบกำไรมาแบบห้าเท่าก็ได้ ถ้าไม่ถึงสิบเท่าจริงๆอะ อืม แล้วก็ขอไม่คูณเยอะเลยละกันเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้คูณยี่สิบก็สาหัสอยู่นะ ว่าทำไมมันเข้าคูณง่ายจัง แบบหมุนง่ายจังทุกคน พอดูมันไม่ตายนี่เอง ไปจ้ะ ได้เรื่องดี ได้เอาอีกไหม เอาสักนิดละกัน แล้วก็จะหยุดเลยนะคะ อือหือ คือส่วนตัวชอบสิบแปดกับสิบหกอะทุกคนแบบ basic เลยจริงๆ เพราะว่ามันง่ายมาก ไม่ใช่ง่ายสิ มันแตก มันแตกดีมาก อันนี้เราลองดูนะคะ ว่ามันจะจ่ายจ่ายมาเท่าไหร่นะคะ คือถ้าได้ทุนเรามาหรือกำไรอ่ะเราเราจะหยุดเลยนะทุกคน โอเคช็อตนี้เข้าไปสามร้อยหกสิบนะคะอาแปะนอนก็ได้แล้วอ่ะ เออ โอ้โห ยัง combo อยู่ทุกคน ยัง combo อยู่นะคะ จัดไปจ้ะโป๊ะโป๊ะเลยจ้ะรางวัลอะไรจ้ะก้อนโต super super นะคะเก้าร้อยจ้ะเบาๆเลยก็ทุกคนคือหมดรอบนี้ก็น่าจะได้กำไรพอตัวเลยเนาะหรือไม่ก็ทุนเราเลย แล้วก็ ก็ขอซื้อสองรอบแล้วกันเนาะทุกคนไม่ขอซื้อสักไม่ซื้อสามรอบดีกว่ารอบนี้คือสองรอบพอ basic ขาตัวเลยทุกคนเพราะว่าถ้าเราซื้อสองอีกรอบที่สามมีสิทธิ์ที่จะตกหลุมดำเป็นไปได้สูงเลยทุกคนเชื่อเลยนะถ้าซื้อรอบที่สามตกหลุมดำแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมรอบแรกกับรอบที่สองมันให้เราแล้วอืม แล้วก็รอบที่สามมันจะตกหลุมดำแน่นอน เออก็เลยซื้อสองรอบแล้วกันเพราะว่าถ้าไปต่อก็คือ เหวแน่นอนจ้า ก็ bonus time รอบนี้ก็คือเกือบเกือบจะเหมือนรอบรอบบ่ายเลย ก็ไม่ได้ว่ากำไรเยอะมากอะทุกคนดู เหลืออีกห้า ฟรีสปิน ขอแบบหนักๆได้ไหมหรือไม่อาแปะนอนก็ได้ เออ แต่ตอนนี้มันก็ combo เรื่อยๆเลยทุกคนดู ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะมาตอนนี้ขึ้นมา สองพันเก้าร้อย แล้วก็คือทุนเรา หนึ่งพัน เองก็ไม่ได้ว่ากำไรเยอะเลยทุกคนแต่ยังดีที่อย่าให้มันเสียทุกคนเข้าใจไหมอย่าให้มันเสียดีกว่านะคะ ก็หมดรอบนี้ก็ไม่ไปต่อแล้วนะคะก็คือ เบาได้เบาอ่ะทุกคนเก็บทุนแล้วก็เก็บกำไรไว้สักนิดละกันแล้วก็เจอกันรอบต่อไปเลยจ้ะเจอกันแน่จ้ะ โอเคทุกคนรางวัลรวมนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะก็ถือว่าเยอะกว่ารอบที่แล้วอุ้ยทุกคน เราซื้อมาสามรอบแล้วนี่เออลืมขออภัยทุกคนเพราะว่ารอบสองมันตกเหวแล้วก็นี่รอบสามก็คือจ่ายมาก็ถือว่าสามรอบเหมือนเดิมอีกแล้วเออก็ไม่ไปต่อดีกว่านะคะรอบสี่ไม่อยากจะเล่นแล้วจริงๆก็ได้แล้วเนาะเพราะมันได้แค่นี้จริงๆทุกคนก็เบาได้เบานะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ